بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ยินดีต้อนรับพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านเข้าสู่รายการวิเคราะห์ประวัติศาสตร์นะครับ เรากำลังถึงในเรื่องราวของนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาตุวัสสลาม ที่นบีอาดัมนั้นได้ฝ่าฝืนในคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในฝ่าฝืนในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวางขอบเขตเอาไว้ นี่คือตัวอย่างที่สำคัญให้กับชีวิตมนุษย์ ทั่วทุกคนเลย มนุษย์ไม่สามารถที่จะคิดเองได้ว่าเมื่อเราทำผิดแล้วเนี่ยเราจะต้องกลับเนื้อกลับตัว เวลาที่มนุษย์ทำผิด ถ้าหากว่าไม่ได้รับการศึกษา ไม่ได้รับการอบรมจริยธรรมเวลาที่เขาทำผิดอ่ะสิ่งเดียวที่เป็นผลกระทบนั่นก็คือความรู้สึก เสียใจต่อความผิดนั้น ความรู้สึก ที่มันเกิดขึ้นไม่ดีในหัวใจเหมือนกับแผ่นดินเนี่ยมันจะบีบตัวของเขา ไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นโจรที่ฆ่าคนมามากมายก็ตามนะครับเมื่อใดก็ตามที่ทำผิดเนี่ยจะมีความรู้สึกที่แย่นี่คือธรรมชาติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างผู้ทรงสร้างแม้กระทั่งความรู้สึกของมนุษย์เนี่ยได้ฝังชิป ฝังความรู้สึกแบบนี้เป็นเงื่อนไขเอาไว้ให้กับมนุษย์ทุกคนนบีได้ กระทำความผิด ในการฝ่าฝืนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามวางขอบเขตเอาไว้และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็สอนพวกเรา ว่าเมื่อทำผิดแล้วจะต้องกลับเนื้อกลับตัว เช่นเดียวกันในปัจจุบันนี้เหมือนกันนะครับที่ไม่ใช่ศาสนาอิสลามเป็นทุกศาสนาเลยเนี่ยก็จะมีการสอนว่าทำผิดแล้วเนี่ยจะต้องมีการกลับเนื้อกลับตัวหรือมีการชดเชยมีการเสียค่าปรับ ในความผิดนั้นๆตามปริมาณความผิดที่ตัวเองได้กระทำไปแต่ความสวยงามที่สุดเลยนะครับในการที่เราจะกลับเนื้อกลับตัวจากความผิดบาปนั้น มันอยู่กับเรื่องราวของอิสลาม มันอยู่กับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้สร้างสิ่งนี้ไม่ได้สร้างสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้กำหนดสถานการณ์ของนบีอาดัมที่ผิดในขอบเขตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวางเอาไว้แบบนี้ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าฉันเนี่ยจะอภัยโทษให้กับนบีอาดัมแบบนี้ความหวังของมนุษย์ทั่วโลกก็อาจจะหมดสิ้นเลย การกระทำความผิดจะอาจจะไม่ถูกอภัยโทษให้ เหมือนกับมนุษย์ถ้าหากว่าพูดถึงความผิดของมนุษย์กันเองนะครับ ความรู้สึกของมนุษย์เนี่ยจะอภัยโทษให้กับคนที่ทำผิดกับเรา ค่อนข้างจะมีปริมาณที่น้อยอ่ะถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่สอนไม่อบรมจิตใจของพวกเราเนี่ยเราแทบจะไม่อยากจะอภัยโทษให้ใครเลยเช่นถ้าหากว่ามีคนเนี่ยมาขโมยเงินของเราในขณะที่เราเก็บเงินเพื่อที่จะไปซื้อบ้าน อยากจะซื้อรถ และเงินก็ถูกขโมยไปจากมนุษย์คนหนึ่งเนี่ย แล้วก็จับได้เนี่ยแน่นอนเราอยากจะได้เงินนั้นคืนเราไม่อยากจะอภัยโทษให้กับคนคนนี้เพราะเขาได้ทำความหวังความฝันของเราสูญหายไปหรือคนคนหนึ่งเนี่ยมาทำร้ายคนในครอบครัวของเรา แน่นอนครับว่าพวกเราเองเนี่ยก็ไม่อยากที่จะอภัยโทษให้กับคนแบบนี้อยากจะเอาคืนนี่คือความรู้สึกของเราความรู้สึกของเราที่เป็นมนุษย์ความรู้สึกของเราที่ต้องการที่จะเอาคืนเช่นเดียวกันครับความรู้สึกของคนที่กระทำผิดก็จะมีความรู้สึกแย่มีความรู้สึกเสียใจแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะตอบโจทย์ไม่หมด เมื่อเสียใจแล้วทำอะไรเมื่อถูกอาธรรมเนี่ยแล้วตัวเองจะมีความรู้สึกกับคนที่ทำแบบนี้ยังไงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนเราด้วยกับประวัติที่ยิ่งใหญ่ของนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาตุวัสสลามมนุษย์คนแรกของโลกการกระทำความผิดครั้งแรกของโลกคือการที่นบีอาดัมนั้นละเมิดขอบเขตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางเอาไว้เมื่อละเมิดขอบเขตแล้วเนี่ยนบีอาดัมหนีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮฺก็ถามนบีอาดัมว่าจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนอีกนบีอาดัมบอกไม่ได้หนีแต่นบีอาดัมเนี่ยบอกว่าฉันเนี่ยละอายแก่ใจเหลือเกินที่จะได้เจอกับพระองค์ ฉันรู้ว่าไม่มีที่ไหนเนี่ยเป็นสถานที่ทำให้ฉันเนี่ยพ้นจากพระองค์ได้แต่ความละอายแก่ใจตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นในหัวใจจริงๆ อัลลอฮฺอักบัรนี่คือสัญลักษณ์ของคนที่จะเป็นคนดีครับสัญลักษณ์ของบ่าวที่จะดีนั่นคือเมื่อกระทำความผิดแล้วเนี่ยต้องมีความละอายแก่ใจความผิดของนบีอาดัมเนี่ยถ้ามาเทียบกับความผิดของเราเนี่ยนะ เทียบกันไม่ติดเลยความผิดของเราเนี่ยฝ่าฝืนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมากมายเหลือเกิน ในชีวิตของเรานะครับลองนับชีวิตของตัวเองนะฮะจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันเนี่ย เราเนี่ยลองมาคำนวณความผิดของเราเนี่ยเยอะและในมีความผิดไหนบ้างที่เราเนี่ยลืมขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือขอเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วก็คิดว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยให้มาดูนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาตุวัสสลามเมื่อกระทำความผิดมีความละอายแก่ใจร้องไห้เสียใจวิ่งหนีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่อยากพบหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะละอายในหัวใจของตัวเองเมื่อเจอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้วอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับอายะกุรอานที่ประทานลงมา บางทัศนะก็บอกว่าอายะเนี่ยเป็นอายะที่เป็นคำพูดของนบีอาดัมที่กล่าวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าว่าฟะตะลักกอ อาดัมุมิรร็อบบิ เมื่อนบีอาดัมได้เจอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่กระทำความผิดแล้วนะ ฟะตะลักกออาดัมุมิรร็อบบิฮิกะลิมาตินฟะตาบะอะลัยอินนะฮูฮุวะตะวาบุรเราะฮีมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า เมื่อนบีอาดัมได้เจอกับพระผู้อภิบาลของเขาด้วยกับคำต่างๆคำต่างๆตัวนี้หมายถึงคำวิงวอนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอภัยโทษให้ขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับความผิดบาปของตัวเองมีอายะกุรอานอายะนึงบอกว่าร็อบบะนาซอลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคอซิรีนหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่อภัยโทษในตัวของฉันที่ฉันเนี่ยได้อาธรรมต่อตัวเองไปแล้วนะ ฉันเนี่ยจะกลายเป็นคนหนึ่งจากบรรดาผู้ที่ขาดทุน แสดงว่าการวิงวอนของนบีอาดัมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทำเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อัลลอฮฺเนี่ยอภัยโทษให้กับเขา อิบลิสทำไมถึงถูกสาปแช่ง ถูกละนะจนกระทั่งถึงวันกิยามะฮ์ หลังจากวันกิยามะฮ์จะถูกอยู่ในยะฮันนัมตลอดไปตลอดกาลไม่มีวันได้ขึ้นมาอยู่บนสวรรค์เพราะอะไรเพราะการขออภัยโทษไม่เกิดขึ้นจากปากของชัยฏอนของอิบลิส เช่นนี้คือลักษณะหนึ่งที่เป็นสัญญาแรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่อภัยโทษให้ ในความเป็นมนุษย์ในความเป็นเราเนี่ยนะเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราเนี่ยกระทำความผิดหนึ่งความผิดใด และเราขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความจริงใจ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮฺอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษให้กับเราและจะทำให้เราเนี่ยได้อยู่ในสวงสวรรค์ของพระองค์แต่ถ้าหากว่าเราทำความผิดหนึ่งความผิดใด โดยที่เราไม่ขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยนั่นหมายถึงเรากำลังทำตัวเองให้มีนิสัยเหมือนกับอิบลิส ไม่ต่างอะไรกับอิบลิสและชีวิตของเราในบั้นปลายก็จะอยู่ในไฟนรกกับผู้ที่ไม่ขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตระหนี่ในการที่จะวิงวอนขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์พี่น้องครับ ใครล่ะคือบุคคลตัวอย่างที่ดีที่สุดนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาตุวัสสลาม บรรดาอัมบิยะบรรดานบีต่างๆที่ขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดเลยถ้าเราศึกษาดูนะครับนบีอิบรอฮิมนบีนุฮ์นบีมูซานบีอะไรก็แล้วแต่จะขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะมันเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่อัลลอฮฺจะให้ความเมตตา จนกระทั่งมาถึงนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มะซูม ถูกประกันถูกรักษาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้เกิดความผิดบาปชั่วร้าย แต่ถึงกระนั้นก็ตามนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยังวิงวอนขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆวันแล้วก็มีปริมาณที่มากด้วย ขณะที่นบีเนี่ยจะไม่มีบาปไม่มีโทษนะแต่ก็ยังขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาเป็นตัวอย่างที่มาบอกกับพวกเราในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ที่มีความผิดพลาดเยอะเหลือเกิน แต่เราเนี่ยยากเหลือเกินที่จะขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพวกเราเองนะครับบางครั้งเนี่ย ขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเพียงแค่คำพูดเท่านั้นการกระทำไม่มีการเปลี่ยนแปลง นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่นักวิชาการศาสนา ได้พยายามประมวลวิธีการในการที่จะตอบัตและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับ เราจะต้องมีวิธีการตอบัตและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับ และเราต้องมีความหวังในการที่ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยรับการตอบัตตัวของเรา นักวิชาการเนี่ยแบ่งบอกว่ามีอยู่3ประการด้วยกันที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่ในเงื่อนไขของความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่งคือการเสียใจต่อสิ่งที่ตัวเองกระทำไป เสียใจร้องไห้ ต่อสิ่งที่ตัวเองกระทำไปสอง จะไม่กลับไปทำสิ่งนั้นอีก สองคือจะไม่กลับไปทำสิ่งนั้นอีกสามคือการร้องไห้การวิงวอนการแบบเสียใจอย่างสุดซึ้งเลยต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการตอบัตตัวขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็จะไม่กลับไปทำกระทำสิ่งดังกล่าวอีกนี่คือสามประการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย จะอภัยโทษให้ หากว่าเราไม่ได้ศึกษาในเรื่องราวความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษให้บ่าวเนี่ยขนาดไหนดูถึงความผิดของนบีอาดัมเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กๆแน่นอนว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอภัยโทษให้ในเมื่ออาดัมเนี่ยละเมิดขอบเขตโดยการไปกินผลไม้ต้นหนึ่งเนี่ยนะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อภัยโทษให้เมื่อนบีอาดัมเนี่ยขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พวกเราอาจจะคิดกันได้โอ้ความผิดของนบีอาดัมเนี่ยนิดเดียวเองแค่ไปกินผลไม้ แต่ความผิดของพวกเราล่ะ อาจารย์ความผิดของพวกเราอะทำซีนา ฆ่าคน โกงตาช่าง โกหก หลอกลวงชาวบ้านเยอะแยะตามไปหมดเลยเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษยังไงเนี่ยอัลลอฮฺอักบัรขอให้พี่น้องเนี่ยมาดูตัวอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้เล่า เรื่องราวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าโดยผ่านทางท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ชายคนหนึ่งนะครับที่เป็นโจร มีความ บาปโดยการสังหารคนมาถึง99คน สังหารคน99คนนะฟังแค่นี้นะพอฟังเป็นเรื่องนิยายมันก็เป็นเรื่องปกติแต่เรามานึกถึงสภาพจริงๆดิและสมมุติว่าเราเนี่ยเป็นหนึ่งในครอบครัวที่ถูกสังหารน่ะ พี่น้องของเราถูกชายคนนี้สังหาร โดยพ่อเนี่ยสังหารต่อหน้าเราแม่เนี่ยถูกสังหารต่อหน้าเรา ลูกสาวของเราพี่น้องของเราทั้งหมดถูกสังหารต่อหน้าเราคนที่อยู่ต่อหน้าเราเนี่ยสังหารพี่น้องของเราทั้งหมดเลยและไปสังหารญาติของเราทั้งหมดเลย99คนเนี่ย ถ้ามาหาเราเนี่ยนะมาหาเราแล้วบอกว่า ฉันอยากจะกลับเนื้อกลับตัวแล้วสิ่งที่ทำไปเนี่ยไม่เอาแล้วอยากจะกลับเนื้อกลับตัวเนี่ยอภัยโทษให้ไหม ถามตัวของเราเองนะครับแค่คนมานินทาเราอะนะ ถ้าถามว่าคนมานินทาเราเนี่ยอภัยโทษให้ไหม เราก็ไม่แล้วอะ เราก็ไม่อภัยโทษให้แล้วคนมาขโมยของเราเนี่ยเราก็ไม่อยากจะอภัยโทษให้แล้วนี่คือความเป็นมนุษย์ ความเป็นมนุษย์นะ พอชายคนนี้ไปถามผู้รู้คนหนึ่งผู้รู้บอกว่าโอ้โหอย่างนี้นะ ฆ่าคนมา99คนแบบนี้นะอย่าหวังเลยว่าจะได้รับการอภัยโทษจากพระผู้เป็นเจ้า ชายคนนั้นโกรธมากเลยเมื่อได้ยินดังกล่าว ฆ่าอีกคนหนึ่งเลย ฆ่าผู้รู้คนนั้นเลย ฆ่าทำไมอ่ะฆ่าเพราะว่า โกรธนะที่แบบมาพูดแล้วหมดความหวังอ่ะแล้วก็ พอฆ่าไปแล้วเนี่ยอยากจะกลับเนื้อกลับตัวยังมีจิตใจที่ยังอยากจะกลับเนื้อกลับตัวแสวงหาหนทางเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยรอดพ้นจากบาปตัวเอง100 คนนะครับที่ฆ่าไปจนกระทั่งไปถึงผู้รู้คนหนึ่งผู้รู้คนหนึ่งบอกว่ายังมีความหวังนะ ยังมีความหวังพระผู้เป็นเจ้าผู้สร้าง จะอภัยโทษให้กับทุกสิ่งทุกอย่างตามที่พระองค์ทรงปรารถนา แต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องเดินทางไปในสถานที่ที่มีคนดี เพราะสถานที่ที่มีคนดีเนี่ยเขาจะคอยประคับประคองการดำเนินชีวิตคอยหักห้ามเราจากการทำความชั่วจนกระทั่งตัวของเราเนี่ยจะเป็นคนดีได้ นี่คือเงื่อนไขในการที่ตัวเองจะเปลี่ยนตัวเองให้ดีการที่เปลี่ยนสถานที่เนี่ย เขาเรียกเป็นฮิกมะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยสอนเรา การที่เราอยู่ในสถานที่สังคมที่มันมีความชั่วร้ายเนี่ยไม่วันใดก็วันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะไป กลืนกินไปกับเขาก็ได้แต่ถ้าหากว่าเราอยู่เป็นคนดีคบบัณฑิตนะบัณฑิตก็พาไปหาผลนะพาไปหาความรู้พาไปหาสิ่งที่ดีๆทั้งนั้น เมื่อชายคนเนี้ยต้องการที่จะเปลี่ยนตัวเองแล้วก็เชื่อฟังในสิ่งที่ผู้รู้คนสุดท้ายคนที่101นะบอกเนี่ยก็เลยเดินทางพอในระหว่างทางเนี่ยยังไม่ไปถึงเมืองคนดีเลยเสียชีวิตก่อน เหตุการณ์เนี่ยแล้วก็มีมาลาอิกะฮ์สองท่านลงมาเนี่ยที่จะเอาดวงวิญญาณชายคนเนี้ยมาลาอิกะฮ์ท่านหนึ่งเนี่ยอยากจะเอาไปนรกอีกท่านหนึ่งอยากจะเอาไปสวรรค์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้ดูระยะทางและระยะทางของเขาเนี่ยจากเมืองเก่ากับเมืองใหม่เนี่ย ระยะอันไหนใกล้กว่าก็จะพาไปที่นั่นเลยไปสวรรค์ ระยะใกล้กว่าเมืองใหม่ เขาถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตัดสินให้ไปอยู่ในสวรรค์และบาปของเขาทั้งหมดที่ฆ่าคนมา100คนนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปรารถนาที่จะอภัยโทษให้กับเขาด้วยกับตัวของพระองค์เองอัลลอฮฺอักบัรความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามนุษย์ไม่สามารถที่จะยังรู้ได้ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ได้ศึกษา มีอีกความเมตตาหลายๆความเมตตาที่เป็นตัวอย่างที่เราน่าสนใจอ่ะ เราเรียนรู้เพื่อที่จะบอกกับตัวเราเองว่าอย่าสิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและขอในความเมตตาขอความเมตตาอย่างมากมายเพื่อตัวของเราจะได้ไปอยู่ในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อไปอินชาอัลลอฮฺตอนหน้านะครับติดตามเราจะมาพูดถึงการตอบัตตัวหรือความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะมีต่อบรรดาผู้ศรัทธาครับ วันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ครับ أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين ولكل ذنب فإنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับ